สวัสดีครับ ลองจินตนาการตามผมนะครับ คุณตื่นเช้ามา เปิดหน้าต่างออกไป และพบว่า ทะเล หายไป ผืนทะเลที่เคยกว้างสุดลูกหูลูกตา เงียบ ว่างเปล่า ไม่มีเสียงคลื่น ไม่มีน้ำ เหลือเพียงพื้นดินแตกระแหง เรือประมงนับพันลำเกยตื้นอยู่กลางลานทราย ไม่มีแม้แต่ละอองไอน้ำในอากาศ โลกที่ไม่มีน้ำทะเล จะเป็นอย่างไร โลกที่เราอยู่ในวันนี้มีน้ำปกคลุมถึง 71% ของพื้นผิว และในจำนวนนั้น 97% คือน้ำเค็มจากทะเล มันไม่ใช่เพียงของเหลวธรรมดา แต่มันคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้ การที่น้ำทะเลหายไปในชั่วข้ามคืน ไม่ใช่แค่เรื่องของไม่มีน้ำ แต่มันหมายถึงการล่มสลายของทั้งระบบนิเวศ การเปลี่ยนโครงสร้างของชั้นบรรยากาศ และอาจหมายถึงจุดจบของอารยธรรมมนุษย์ ในแต่ละวัน น้ำทะเลทำหน้าที่เหมือนหมอนรองอุณหภูมิให้โลก มันดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์ในเวลากลางวัน และค่อยๆ ปล่อยความร้อนกลับออกมาในเวลากลางคืน คล้ายกับพื้นผิวของดวงจันทร์ ระบบวัฏจักรน้ำก็พังทลาย ไม่มีการระเหยของน้ำ ไม่มีการก่อตัวของเมฆ ไม่มีฝน ไม่มีแหล่งน้ำใหม่ แม่น้ำจะเหือดแห้ง ป่าไม้จะตาย ระบบนิเวศทั้งหมดล่มสลายเป็นโดมิโน ผลกระทบต่อชีวิตและเศรษฐกิจ คุณอาจไม่รู้ว่า อาหารทะเลให้โปรตีนกับมนุษย์ถึง 20% ของทั้งโลก เมื่อทะเลหายไป เท่ากับแหล่งอาหารสำคัญหายไปทันที ธุรกิจประมง ท่าเรือ การขนส่งสินค้าทางทะเล มูลค่าหลายล้านล้านเหรียญ หายไปภายในวันเดียว GDP โลกพัง เมืองชายฝั่งล่มสลาย คนหลายพันล้านต้องอพยพ แล้วน้ำทะเลจะหายไปได้อย่างไร คำถามสำคัญคือ เป็นไปได้จริงไหมที่ทะเลทั้งโลกจะหายไป แน่นอนว่าในทางวิทยาศาสตร์มันเป็นไปได้ยากมาก แต่ถ้าเรามองผ่านเลนส์ของคำว่า สมมุติฐาน มี 3 ทฤษฎีที่น่าสนใจ พอจะทำให้เราคิดตามได้ครับ ทฤษฎีที่ 1 โลกกลวง Hollow Earth Theory เป็นทฤษฎีสมคบคิดที่มีมานาน เสนอว่าโลกภายในกลวง มีช่องทางเชื่อมระหว่างผิวโลกกับโพรงขนาดยักษ์ใต้ดิน หากช่องทางเหล่านี้เปิดขึ้น แรงดันภายในอาจดูดน้ำทะเลทั้งหมดลงไปใต้เปลือกโลก แม้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่แนวคิดนี้สะท้อนสิ่งหนึ่ง นั่นคือ เรายังรู้น้อยมากเกี่ยวกับภายในโลกของเราเอง ทฤษฎีที่ 2 ดวงจันทร์หลุดวงโคจร ดวงจันทร์มีผลอย่างยิ่งต่อระดับน้ำทะเล ผ่านปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงที่เกิดจากแรงโน้มถ่วง ถ้าวันหนึ่ง ดวงจันทร์เปลี่ยนตำแหน่งอย่างฉับพลัน หรือหลุดจากวงโคจร การควบคุมคลื่นจะสูญเสียทันที บางนักวิทยาศาสตร์เสนอว่า แรงโน้มถ่วงที่เปลี่ยนอาจกระตุ้นให้เปลือกโลกดูดน้ำลงไป หรืออย่างน้อยที่สุด ก็ทำให้ทะเลกลายสภาพเป็นบึงนิ่งที่ไร้การไหลเวียน ทฤษฎีที่ 3 การควบคุมทรัพยากรโดยมนุษย์ ในโลกที่น้ำจืดกำลังขาดแคลน น้ำกลายเป็นทรัพยากรที่มีค่าไม่ต่างจากทองคำหรือแม้กระทั่งอาวุธ หากมีบางกลุ่มสามารถควบคุมน้ำทะเลได้ เช่น การดูดน้ำเพื่อกักเก็บไว้ หรือเปลี่ยนทิศทางการไหลของมหาสมุทรอาจนำไปสู่สงครามยุคใหม่ที่ไม่ได้แย่งพลังงาน แต่แย่งน้ำ น้ำเค็มที่มีค่ากว่าที่เราคิด แม้น้ำทะเลจะเค็ม แต่มันมีน้ำจืดซ่อนอยู่ในนั้นอย่างมหาศาล และในยุคที่น้ำสะอาดขาดแคลน เทคโนโลยีการกลั่นน้ำทะเลให้จืด อาจกลายเป็นธุรกิจขนาดยักษ์แห่งศตวรรษหน้า หากทะเลหายไป เราจะไม่มีแม้แต่โอกาสในการแปลงน้ำให้ดื่มได้ น้ำจืดจะกลายเป็นสินค้าที่แพงยิ่งกว่าน้ำมัน หรือว่าเราอยู่ในโลกจำลอง หลายคนอาจมองคำถามนี้ว่าไร้สาระ แต่ Simulation Theory ที่ถูกพูดถึงโดยอีลอน มัสก์กลับจริงจังกว่าที่คิด เขาเชื่อว่า มีโอกาสเพียงหนึ่งในพันล้านเท่านั้นที่เรากำลังอยู่ในโลกจริง และที่เหลืออาจเป็นโลกจำลองทั้งหมด หากทะเลหายไปในชั่วพริบตา มันอาจไม่ใช่เหตุการณ์จากธรรมชาติ แต่เป็นเพียงการลบข้อมูล หรือการเปลี่ยนเงื่อนไขของระบบจำลองเท่านั้น บทสรุป สิ่งสำคัญไม่ใช่เพียงว่าทะเลหายไปหรือไม่ สิ่งสำคัญคือ เราเคยมองน้ำทะเลเป็นเพียงของธรรมดา ทั้งที่มันคือหนึ่งในสิ่งที่โลกให้มาอย่างมีเงื่อนไข เงื่อนไขที่ว่า ถ้ามนุษย์ไม่ใส่ใจ มันจะถูกเอาคืนไปเสมอ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วมากระตุกต่อมความคิดกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ